เอาละครับผมสวัสดีชาวโซนโซไซตี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bleach Eternal Soul นะฮะ Bleach เทพมรณะของเรานี่เองนะครับผมหลังเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานะฮะตัวเกมเปิดมาได้สักประมาณ อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม2 อาทิตย์ยังพร้อมเปิดวันที่ 18ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมก็เป็นไงครับได้รู้เรื่องราวแล้วก็ การเล่นเกมของตัวเกมนี้กันเป็นยังไงบ้างสนุกไหมฮะนะก็ออกบอกแล้วว่าแนววันพันแมนนะครับผม และสำหรับใครที่ได้เล่นเกมนี้แล้วได้ลองกลับไปอ่านหนังสือการ์ตูนหรือดูแอนิเมชันกันบ้างไหมครับผมหรือว่าถ้าใครยังไม่เคยดูผมแนะนำนะให้ลองไปดูนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงประมาณกลางเรื่องนะแล้วก็ไปถึงนิดหน่อยนะหลังๆอาจจะมี มั่วๆบ้างแต่ก็ยังสนุกอยู่ยังสนุกอยู่สำหรับสายต่อสู้ที่ชอบการต่อสู้นะครับหรือว่าถ้าใคร อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นไงเล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยนะฮะมันมีบอกนะและเรื่องที่เราเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ย ตรงแบบในฉบับการ์ตูนและอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับผม เอาละฮะและในวันนี้นะฮะเราก็จะมาดูในกันในส่วนนะครับของคู่นะฮะคู่นรกแตกนะฮะคู่เพื่อนสนิทแต่ที่จริงไม่อยากจะสนิท นะครับผมเพราะว่าอยากจะเกินเลยไปมากกว่านั้นนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเป็นไงต้องไปดูในการ์ตูนหรือในอนิเมะนะฮะแต่ว่านะฮะในเกมนี้นะฮะคู่นะฮะคู่นรกแตกคู่นี้นะฮะนั่นก็คือนะรันงิคุนะครับผมกับงินนั่นเองนะครับผม หน่วยยมทูตในโซโซไซตี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหซึ่งมากับแพ็กกิจกรรมฤดูร้อนนะฮะกิจกรรมหน้าร้อนอันนี้นะโอ้โหจะบอกว่าคู่นี้นี่เป็นคู่ที่อลังการมากคือจากตอนแรกมันไม่ใช่ ตัวที่เป็น meta สำหรับเกมที่เปิดมาตอนแรกๆใช่ไหมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆบอกว่า ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันแต่พอไทยเปิดปุ๊บไทยเอาเข้ามาเลย โอ้โหก็เลยแบบว่าตอนแรกไปเก็งตัว meta ตัวอื่นกันไว้พอตัวนี้เข้ามาแบบโอ้โหคือถ้าคุณไม่มีมันคือพลาดนะครับผมคืออยากให้มีจริงๆนะแต่ถ้ามันเปลืองก็ไม่เป็นไรแต่ว่าโอ้โหถ้ามีแล้วทีมคุณจะเล่นแบบสบายได้ขึ้นมากอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวทำ damage นะดูด fury นะลด fury นะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแท้ง ทั้งบล็อกทั้ง heal ทั้งลด damage นะและที่สำคัญ skill ลด debuff เป็นคู่นรกแตกจริงถ้าใครเจอนี่แบบโอ้โห แทบอยากจะขอผ่านนะชนะไปเลยอะไรอย่างนี้เลยนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่างินนะฮะกับรันงิคุของเราเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วเอาละครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะฮะตัวละครคู่หูคู่นรกอันนี้นะครับผมนี่เรามาดูกันก่อนตรงนี้ว่า นี่ นะครับผมตอนนี้พลังรวมของเรานั้นนะขึ้นถึง 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะขึ้นไปถึง 1 ล้านถึงนะเนอร์เลยนะขึ้นไปถึง 1 ล้านแล้วก็อีก901 ดินแดงนะ901นะครับผม1ล้าน901นะฮะนะก็คงจะ ภายในน่าจะประมาณวันหนึ่งหรือเดี๋ยวเช้าเนี่ยฮะนะน้องกายก็คงจะตามมาเป็น 1 ล้านเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น2คนในเซิร์ฟที่ขึ้นถึง 1 ล้านนะครับดังนั้นนะตอนนี้เราก็ขึ้นอันดับ1นะขึ้นเป็น 1 ล้านเป็นคนแรกไปก่อนละกันนะฮะในไม่ช้าเดี๋ยวน้องกายตามมาแน่นอน เอาละฮะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับแหมแต่พอดีว่าตอนนี้นะโทชิโร่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะได้รับกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นี่ขวัญใจแม่ยกกันเลยในเนื้อเรื่องนะฮะแหมน่าดูเด็กแต่ก็นะทำตัวผู้ใหญ่เหลือเกินนะฮะมาเราเริ่มที่ตัวแรกนั่นก็คือ มัตสึโมโตะรันงิคุนะฮะก็คือสาวน้อยนะก็ไม่น้อยสาวใหญ่แล้วกันนะฮะในโซไซตี้นะครับเป็นขวัญใจเหมือนกันขวัญใจหนุ่มๆอีกคนหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่า นะครับผมสำหรับเขาคนนี้นะมัตสึโมโตะรันงิคุนะฮะตอนนี้พลังรวมอยู่ที่ 44,000 นะครับผม แล้วก็ดาวรวมของเราอยู่ที่ ตรงนี้ปุ๊บเอ้ยไม่ใช่สิ ซึ่งนี่นะฮะมัตสึโมโตะรันงิคุ7ดาวนะครับผมนะตัวนี้นะโอ้โหเป็นสายตอนแรกผมไม่กะเลยที่จะเอาเข้ามา อยู่ในทีมนะเห็นที่ ซื้อมาเพราะว่ามันสวยสวยแล้วก็ นะฮะก็ เก็บคอลเลกชันไว้ที่ยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะแต่ว่าที่เอาเข้ามาในทีมนี่เพราะว่า มารู้ที่หลังว่าเขานี่ไม่ธรรมดาจริงหนึ่งเลยนะครับเพื่อนดูครับ def นะฮะค่าป้องกัน 9,300 นะเลือด 3 ล้านนะฮะตอนนี้ผมอัพไปถึง 7 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วเขาเป็นคนที่ มี skill ที่เจ๋งมากนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปดูแต่ละ skill ไปเลยนะฮะ skill แรกนะครับผมนะสร้าง damage ใส่ศัตรูเดียวนะลดอัตราลด damage ของฝั่งตรงข้ามลง 15% อัตราบล็อกอีก 30% ต่อเนื่อง 2 รอบนี่คือท่า combo ที่ถ้าเขาได้ทำนะแล้วก็ท่าไม้ตาย Fury Attack เขาคือนะฮะลด Attack ของฝั่งตรงข้าม 15% ต่อเนื่อง 2 รอบนะแล้วก็เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองต่อเนื่อง 2 รอบลบล้าง debuff ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนั่นหมายความว่านะฮะสมมุติว่าสมมุติเรา โดนเปิดก่อนนะโดนทั้ง stun มาโดนทั้งพันธนาการเลือดไหลติดพิษนะติด stun ไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่นะแล้วรันงิคุนี่ยังสามารถนะยังสามารถออกการโจมตีหรือออกท่า skill Fury Attack ได้นะครับเมื่อถึง turn ของเรานะฮะแล้วเมื่อรันงิคุได้โจมตี Fury Attack ไปนะฮะค่าสถานะทั้งหลายแหล่ที่ติดอยู่กับทีมของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะจากตอนแรกสมมุติโดนไป5ตัวเลยนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยใน turn ที่2นะมีรันงิคุเนี่ยรอดอยู่ตัวเดียวนะเมื่อรันงิคุโจมตีไปปุ๊บ ค่าทั้งนั้นเคลียร์หมดเลยครับนะเหมือนว่าเริ่มเกิดใหม่ไปเลยเหมือนว่าเฮ้ยโอ้โหจากที่ทำอะไรไม่ได้เลย กลับมาโจมตีได้หมดอีกครั้งกัน 6 ตัวพร้อมกันได้เลยเหมือนเดิม นี่แหละครับนี่แหละเนี่ยเป็น skill debuff ที่ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวอัปเกรด HP ระดับสูงนะก็จะเป็นpassive ทั่วไปหลังเพิ่มจะเพิ่ม HP ของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฮะที่ทำให้เขาเป็นแท้งที่แบบโอ้โห สุดจริงๆนั่นคืออัตราลด damage ของมัตสึโมโตะเพิ่มขึ้นเมื่อถูกโจมตีนะหากอัตราส่วน HP ปัจจุบันของตัวเองต่ำกว่าผู้โจมตีเนี่ยลด damage ที่ได้รับอีก 40%นะมัตสึโมโตะนะทุกการได้รับ damage จะโจมตีทั่วไปหรือ skill ชำนาญ1ครั้งจะได้รับพลังงาน 1 แต้ม นะสูงสุด 6 แต้มเมื่อสิ้นสุดรอบพลังงานเนี่ยแต่ละแต้มเนี่ยจะฟื้นฟู80 fury และ HP อีก 5% นั่นก็คือนะฮะ6 แต้มเนี่ยก็จะเป็นอะไร8 6 5 4นะแล้วก็HP 5% อีกนะอีก 6 ครั้งนะครับ6 5 2อีก 30% สูงสุดเลยให้กับ มัตสึโมโตะรันงิคุของเราก็ล้างค่าพลังงานนะโอ้โหเป็นตัวแทงที่แบบ เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆนะครับผมดังนั้นนะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มจะปั้นนะครับดาวเพราะตอนแรกเราอย่างที่เพื่อนๆเป็นกันใช่ไหมฮะก็คือดาวเราเอาไปอัพกับพวกสายโจมตี damage แรงๆกันไปแล้วนะแต่ว่าตัวนี้นี่สำคัญดังนั้นผมเลยใส่ soul ตัวนี้เข้าไปนะครับผมก็คือ เพิ่ม def 1,500นะฮะอัตราบล็อกอีก 15% แล้วก็แต้มอัตราลด damage อีก 16.5% เพราะว่า soul อันนี้มันจะเพิ่ม 3 อย่างคือ def block แล้วก็ลด damage นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเพิ่ม soul จะใส่ soul ที่เป็น heal เลือดก็โอเคนะผมว่าคือแบบ def เยอะๆแล้วก็ heal เลือดเข้าไปประพักเต็มประพักเลือดเต็มอะไรพวกนี้นะก็น่าสนใจอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะนี่คือรันงิคุตอนนี้ก็นะ1ดาวม่วงใช่ไหม1ดาวม่วงนะฮะแล้วก็ skill อะไรพวกนี้เต็มใส่ soul ใส่ soul ต่อสู้จิตใจไปนะครับส่วนคนต่อไปนั่นก็คือไอ้บ้านี่นี่เองนะฮะอิชิมารุงินนะฮะอาตีของเรานี่เองโหตัวแสบของ โซไซตี้เลยนะครับนะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวว่าแสบแค่ไหนอย่าลืมไปอ่านเลยนะไม่ได้มี <coughs> สปอนเซอร์หรืออะไรก็เกี่ยวกับตัวเกมหรืออะไรนี่แต่ว่าสนุกจริงสนุกจริงแนะนำครับผมแนะนำให้ไปอ่านดูนะอ่ะมาถึงงินนะครับตอนนี้นะฮะงินเนี่ยพลังรวมของเราอ่ะไม่ใช่อันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ นี่พลังรวมของเราอยู่ที่490,000เอ้ย490,000ได้ไงวะที่จริงผมอ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปใส่ทีมที่เป็นตัวอันนี้ของมันก่อนปรับเข้าไป อ่ะอันนี้คือทีมหนักของผมนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนะขาดภัยไปตัวขาดใครไปตัวที่จริงไม่ใช่ไอเซน ที่จริงไม่ใช่ไอเซนเป็นใครวะอ๋ออุราฮาร่าคิสึเกะนะฮะเปลี่ยนนะอันนี้คือตัวของผมนะ พลังลบก็อยู่ที่ 260,000นะฮะตอนนี้นะ เพราะที่จริงนี่คือเราจะจัดอย่างนี้โอ้นี่ ฟึมนะฮะแล้วก็สันเงสึอยู่หน้าแทนนะอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้นี่นะ เคมปาจิออกก่อนเพื่อให้ติด cri นะฮะให้อัปเดตค่า critical rate นะฮะแล้วเราก็ได้โจมตีต่อ นะครับทำให้พลังตอนเราตอนนี้ก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่เลยนะฮะงินของเราก็อยู่ที่ 520,000อ่ะนะครับแสดงว่าตอนนี้นะ รันงิคุของเราก็อยู่ที่ 44,000 520,000นั่นไงนั่นไงต้องรีบแก้ฮะเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวโดนอีกแล้ว นะงินของเราอยู่ที่ 52,000เพื่อนๆอ่ะมา 52,000นะครับมาดูกัน อิชิมารุงินนะฮะบวก1ม่วงนะฮะก็อยู่ที่7ดาวพลังรวมอยู่ที่ 52,000นะครับผม ตัวนี้นี่ น่าจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะเป็นตัวที่แบบ ใช้คำว่านะฮะใช้คำว่าตอนนี้ว่าต้องมีดีกว่า นะฮะประโยชน์ของเขานี่เยอะเหลือเกิน เยอะมากจริงๆนะฮะอ่ะเรามาดูกันนะครับผม combo แรกนะฮะก็เป็นงูขาวพันหวนคืนนะฮะโหชื่อใครคนตั้งวะเนี่ยนะสร้าง damage ใส่ศัตรูตัวเดียวนะตัวเองมี fury ทุกๆ100แต้มเนี่ยเพิ่ม damage ของ skill ครั้งนี้ 20% สูงสุดไม่เกิน 120% ก็โจมตีธรรมดากับ combo นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายนั้นโหแสบจริงๆถ้าไม่ตายนี้นะฮะโจมตีใส่แนวหลังนะสร้าง damage มีอัตรา 80% ดูด fury ของเขามา ดูด fury ของแนวหนังเขามาแนวหลังแนวหลังไม่ให้แนวหนังแนวหลังของเขามานะฮะของเป้าหมายโจมตี200ฟื้นฟู fury เท่ากับ 80% ของที่ดูดมาให้กับ unit ฝ่ายตัวเองนอกจากตัวเองที่มี Attack สูงสุด นั่นก็หมายความว่าเราโจมตีล้วงหลังไปปุ๊บนะฝั่งทีมหลังเนี่ยตอนนี้โอ้โหเกรดเต็มและ fury เต็มพร้อมจะ Attack และถ้าถึง turn เมื่อไหร่โดนแน่ไอ้งินตัวนี้ปาไปปุ๊บแตงโมเข้าหน้าโบ๊ะเข้าให้นะฮะ fury โดนดูดเอากลายเป็นว่าถ้าเปลี่ยน turn มาปุ๊บทางเขาไม่ได้เอาติฮะไม่ได้ fury attack นั่นสินี่ไงฮะนี่มันตัวแสบตรงนี้นะฮะ แล้วก็จากทีมเรานะฮะที่ตอนแรกเนี่ย อาจจะยังไม่มีเกจพอที่จะโจมตี จะ attack fury งินไปดูดกลับมาให้จนเรามีเกจที่จะโจมตี นี่แหละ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 คือตัวแสบจริงๆนะครับผมนะปลุกตื่นยิงแตงโมโอ้โหแตงโมโหนะฮะโหดมากมากจริงๆนะครับตัวนี้จำเป็นต้องมีเลยนะฮะถ้าใครอยากจะแบบสุดๆนะครับผม นะและ skill ก็ passive ทั่วไปก็เพิ่ม Attack ของตัวเองนะฮะ skill วันนี้ก็คือเมื่องินอยู่ในสนามเมื่องินอยู่ในสนามเพิ่มอัตรา damage และอัตราทะลวงให้นั่นคืออัตราเจาะเกราะนะฮะแถวหลังฝ่ายพันธมิตรนะเมื่อ HP เมื่องินมี HP มากกว่า 50% damage ที่สร้างจากการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 30% โหเป็นไงเป็นไงครับคุณสมบัติของเขานะฮะ ไม่ธรรมดาจริงแสบจริงๆตัวนี้แสบจริง นะดังนั้นเราเอางินนะฮะไว้ข้างหลังเนี่ยหรือ แต่จริงๆเขาไว้ข้างหลังกันนะแล้วก็ตัวที่ทำ damage หลักๆของเราไว้ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเพิ่มนะฮะเพิ่มอัตราทะลวงให้อีก damage เราแรงขึ้นจัดๆเลยนะฮะ นะตอนนั้นตอนนี้ครับผมก็จะกำลังทำการปั้น ให้เรียบร้อยกันไปเลย นะครับนะตอนนี้ก็ยังเป็น4ดาวลุงนะตัวนี้4ดาวลุงอยู่เสื้อยัง3ดาวเหลืองอยู่นะฮะสมุดนะครับผมตำราลับเป็น4ดาวรุ้งเหมือนกันนะแล้วก็ตัวตาข้างหลังเป็น5ดาวเหลือง นะฮะ แล้วก็ในส่วนโซต่อสู้ทำร้ายเนี่ยนะโซต่อสู้นะฮะผมใส่โซต่อสู้ทำร้ายเข้าไปนั่นคือนะ สายต่อสู้นี่ต้อง อย่างนี้แน่นอน นะครับเพิ่ม Attack 1,500 แต้มนะแล้วก็อัตราคริอีก 15% แต้มนะกับอัตรา damage อีก 16.5% นะโซนนี้คือเป็นโซนที่แบบทำร้ายกันเลยนะโซโจมตีสำหรับตัวโจมตีกันแบบหลักๆเลยนะเพิ่ม Attack เพิ่มคริเพิ่ม damage นะสายทารุณสายโหดร้ายต้องโซตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวหลักเลยนะฮะ ค่าพลังของเราตรงนี้ก็อยู่ที่ โจมตีอยู่ 48,000 def อยู่ 7,300 เลือด 2 ล้านอีกแล้วติดวันพันแมนผมเนี่ย 260,000นะครับตอนนี้อิชิมารุงินของเราก็นินครับผม นะ1ดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ skill ตอนนี้ก็46ตามเลเวลนะครับผมเลเวล46ด้วยแล้วก็ตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเรา7ดาวขึ้นไปแล้วทะลวงแล้วเนี่ย ถ้าเศษเราเหลือเราก็จะมาอัพ stat ตรงนี้ได้ นะครับผมอันนี้คืออิชิมารุงินของเราคู่หูคู่แสบคู่ดูโอคู่ป่วนจริงๆนะฮะขอแค่มีแค่แต่อิชิมารุอยู่หลังนะรันงิคุอยู่หน้านี่ก็ป่วนจนไม่รู้จะป่วนยังไงแล้ว เอาละฮะก่อนที่เราจะไปทดสอบนะครับงินกับรันงิคุของเราสักหน่อยเนี่ย จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ตัวที่ผมเกิน7ดาวไปอีกตัวนึงก็คือนะตัวทำ damage หมู่นะฮะที่เจ๋งที่สุดในเกมตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะของเราซึ่งทุกคนก็ต้องเป็นตัวหลักของเพื่อนๆนะคือเบียคุยะนั่นเองนะฮะ นะฮะเบียคุยะของเราตอนนี้นะผมก็จัดการไปถึง7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลังอยู่ที่ 46,000นะฮะเบียคุยะ7ดาวของเราหัวหน้าหน่วยของเรานะครับผมก็ <coughs> ตอนนี้นะขาดอยู่แค่ จะทำดาวแดงอีก2อันนะครับให้เป็นดาวรุ้งแต่ก็ มัน <laughs> สองจิตสองใจรักพี่เสียดายน้อยฮะพอมีดาวขึ้นมาผมก็จะไปอัพงินอย่างเงี้ยนะเพื่อทำ damage แต่ว่า เดี๋ยวก็ต้องมาอัพเบียคุยะให้ทำ skill หมู่แรงๆสักหน่อยนะครับผมจะได้แบบเคลียร์ศัตรู เร็วๆนะครับผมถ้าใครอยากจะดูเบียคุยะที่แบบเซตเต็มแน่นๆนะฮะดาวครบพบอะไรพวกนี้เลยนะฮะนั่นก็คือดูน้องกายได้เลยเพราะเป็นลูกรักของน้องกายเลยโอ้โหปั้นแบบ ดาวนี่กระแทกหน้าตาแสงจ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับผมนะสีรุ้งทุกอันนะแต่ว่าก็ของเราก็ ทำตอนนี้ก็เต็มที่อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม7ดาวเบียคุยะและแน่นอนนะครับว่าเมื่อเบียคุยะ7ดาวแล้วก็ตรงส่วนอัพดาวนะครับถ้ามีชิ้นส่วนนะฮะหรือว่าเราเอาเศษสีแดงที่เป็นเศษชิ้นส่วนเนี่ยมาแลกเราก็สามารถอัพตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพานะฮะคู่หูตัวแสบตัวนี้นะครับไปลุยกันสักหน่อยนะฮะเราจะพาคู่หูตัวแสบตัวนี้ไปลุยกันสักหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เขาจะแน่แค่ไหนนะคู่นี้เดี๋ยวเราจะจัดโดยการที่ ให้ แบบหลักๆเลยนะนี่เลยนี่เลยนี่นะฮะตัวหน้ากับตัวหลังคือพระเอกของเราเดี๋ยวเราเอาเบียคุยะออกไปเลย นะ เดี๋ยวผมสงสัยมานานแล้วเรามีงิน UR อยู่ในเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยเราใส่งินอีกตัวได้ไหม อ้าวใส่ได้เหรอไหนขอลอง แสบอ้าวซีคู่งินนะฮะคู่งิน แล้วก็เอางี้เลยนะฮะคู่งินกับคู่รันงิคุอันนี้เอาออกนะครับผมโอริฮิเมะเอาออกเน่เน่เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะจัดกันไปเลยดีกว่าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถรอดได้ไหมนะฮะเริ่มจากคุณ เดี๋ยวเรามาดูท้าทายว่าเราจะได้กัน มีใครบ้างนะครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่อันดับที่1นะฮะผมก็สับเปลี่ยนกับน้องกายนะครับผมก็ผัดกันนะครับเพราะว่าเกมนี้คือเราขึ้นที่1ง่ายนะครับแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียคือ1มันขึ้นได้ง่ายนะครับผมโดยการเราไปตีคนอื่นก็ได้แต่ ขยันตีแล้วเราก็ทำแต้มเพื่อเก็บมาขึ้นที่1นะ2ที่ไม่ดีก็คือ เราก็สามารถโดนลดแต้มเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้า เราโดนลดแต้มเยอะๆแล้วก็มันก็จะร่วงอันดับลงมาดังนั้นแล้วก็เวลาเราจะไปตีใครที่เรารู้จักมันก็จะมีแบบ แหมเกรงใจกันนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูน้องกายกันหน่อยน้องกายตอนนี้ใส่นี่เป็นไงชุดเอากรมาใส่เอาจินตะมานะฮะนี่นะฮะเบียร์คุยะของน้องกายนี่แบบจัดเต็มเป็นไงฮะ สีรุ้งปากกายเลยอุ้ย2ดาวแล้วว่าโอ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งอ่ะอ๋อน้องกายเลเวล47แล้วนะฮะก็เลยโหโหดมาก2ดาวม่วงแล้วมาเดี๋ยวเราไล่กันมาตั้งแต่ อันดับที่ 5 4 3 แล้วก็มาถึงน้องการอันดับ 2 เลยนะครับ ว่าเราจะรอดไหมนะไปเอาละฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมาเจอกับคุณชีน่านะฮะตอนนี้นะงินของเราได้เปิดก่อนนะซัดเข้าไปปากเข้าไปแถวหลังโอ้โหงินเขายังยืนได้อยู่นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยรันงิคุ2รันงิคุนะฮะแล้วก็งินนะ UR แล้วก็งิน SSR จิ้มเข้าไปนะเอาละทีนี้ถึง turn เขาบ้างละแต่ว่าเขาไม่มีฟูลี่นะฮะยังไม่มีฟูลี่มาจัดการเรา มาละทีนี้รันงิคุ UR ก่อนนะเปิดไปนะฮะนี่แล้วก็ตามด้วยรันงิคุอีกตัวหนึ่ง SSR แล้วก็โจมตีธรรมดาไปใส่ combo เรียบร้อยนะปาแตงโมให้แตกใส่หน้านี่นะงินนะสองงินสองรันงิคุโอ้โหไม่ธรรมดาเป็นยังไงแน่ คู่นี้นี่นรกแตกจริงๆมากับคุณชีน่าเสร็จเลยเราไปรุยกับคุณEasy Man คุณทูนะครับผมมาเรามาลองจัดนะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเอาอีก2อันนะเผื่อไปลุยกับน้องกายนะครับ ไปเจอคุณทูนะฮะตอนนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานี่ก็ขาโหดเลยเหมือนกันดูกันครับว่าเราจะรอดไหมเอาละฮะมาครับผมเปิด turn นะฮะเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะฮะตามมาด้วยงินของเราปัดแท็กเปิดปล่อยแตงโมไปปากก็ให้เรียบร้อยนะฮะ3แถวหลังเขาเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็มาโจมตี combo ไปรันงิคุแล้วก็งินรันงิคุน่าเป็นไงสองกุงิน2รันงิคุกันเลย มาต่อยเข้ามาชุนโคนะครับผมยังอยู่รอดอยู่ตามด้วยซันเงสึโอ้โหงินโอ้โหงิน SSR นะเลือดลดไปเยอะมาก นะแล้วก็โดนสับเข้ามายังอยู่นะฮะ มาที่รันงิคุของเราตบไปอีกทีนึงลด attack ไปก่อนนะครับผมแล้วก็รันงิคุอีกรอบนึง โอ้โหอัตราเปิดใจ combo เริ่มนะฮะแล้วก็มาสิรันงิคุซ้ำด้วยรันงิคุแล้วก็งิน ใส่หน้าเข้าไปแตงโมแตกอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับผม มา ต่อไปเราจะไปเจอคนสุดท้ายนั่นคือน้องกายของเรานี่เองนะซึ่งไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะขานั้นนี่ก็โหดเหลือเกิน รุยนะฮะแต่ว่าน้องกายไม่ได้เอาตัวเต็มลงนะอันนี้เป็นกรกับจินตะนะฮะมาเปิดมาที่เรานะครับผมงินโจมตีใส่แถวหลังไปเคลียร์ไหมบากก็ให้โอ้โหเบียร์คุยะไม่ตายนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย combo คอมจอยนะฮะของงินกับรันนิคุไปคนละทีคนละทีเอาละสิทีนี้เหลือ 4-4 อุราฮาร่าเขามาใส่แล้วแล้วปากก็ให้ โอ้โหยังนะฮะยังอยู่อยู่แล้วก่อนน่ารักเหลือเกิน มาสิยังทนอยู่เป็นไงฮะเพื่อนเอาละสิแต่ตัวที่เป็นตัวล้าง debuff นะฮะยังรันงิคุใบซะเองแย่และแย่และโอ้โห ครั้งหน้าเราโดนแน่ครับเซมบงซากุระของเบียร์คุยะนะฮะตัวสุดของน้องกายแต่โดนใบอยู่แต่โดนใบอยู่เพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะโดนไหมโอ้โหแต่รันงิคุเราล่วงไปตัวแล้วนะครับผมมาไม่ได้เป็นยังไงทีนี้โดนมั่งตบเข้าไปอ่ะเบียร์คุยะเขาตายไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ตามมาด้วยงินของเรา จบไหม บับก็ให้ไปที่ 200,000 นะครับผมตัวเดียว เรียบร้อยนะครับผมนี่แหละฮะเพื่อนๆนะ คู่หูดูโอนะฮะคู่หูรันงิคุนะฮะกับงินโอ้โหโหดจริงๆขนาดตัว SSR ผมว่าก็โหดอยู่นะ SSR งินนี่ก็ตัวทะลวงเลยรันงิคุนี่ก็ตัวป่วนเลยเหมือนกันนะครับนี่แหละครับคู่หูคู่นรก คู่เพื่อนสนิทที่อยากจะไม่สนิทนะ เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเป็นไงนะสองคนนี้นี่ ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆโหดมากจริงๆนะฮะโอ้ดันรีบเอาเข้ามาเลยไม่ได้ปั้นตัวอื่นเลยนะครับเลยจำเป็นต้องปั้น2ตัวนี้เลยซึ่งโอ้โหแค่มี2ตัวนี้นี่ทีมเราก็ไปได้ไวไปได้ไกลนะฮะ ละครับผมสำหรับวันนี้นะ Bleach Eternal Soul นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์ให้กับ รันงิคุของเรานะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะทั้ง One Punch Man แล้วก็ Bleach Eternal Soul นะครับผม นะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่เข้ามาชมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจทั้งงินและรันงิคุก็ อย่าลืมไปจัดกันเลยนะครับผมนะต่อให้เรา ไม่ได้อัพเต็มมากอะไรขนาดนั้นแต่ก็มันสามารถใช้งานได้จริงๆนะฮะ skill มันใช้งานได้จริงๆนะต่อให้อย่างน้อยที่เราไม่ได้ใช้เลยถ้าได้ตัวมาเราก็สามารถเอามาตั้งเป็น background อย่างนี้ได้ มันก็ดีแต่ใจนะฮะเพราะว่าทะเลสวยเหลือเกิน นะฮะเป็นทะเลที่สวยงามจริงๆ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ